นักสู้แห่งขุนเขาลงสนามแล้ว ดำทมิฬ สิงห์บ้านมัง ขึ้นสู่บนเวทีนักสู้แห่งขุนเขารอคู่ต่อสู้แล้ว เมื่อเสียงปีเสียงกองดังลั่นตึงกูก็หนึ่งมึงก็หนึ่งสู้ถึงใจ ไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญไอ้ตัวใหญ่นั้นล้มดังฟังชัดดีนาน อันติดตังไหนนี่เมียอย่างอยู่ไหนฮะน่ะ
ตัวตัวแม่ครับ
ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับผม
อ๋อหมายความว่าธรรมชาติสัตว์ ที่มันต่อสู้กันก็เพื่อแย่งชิงตัวเมียทั้งนั้นนะเนาะ
ครับผม
เอออันนี้ก็เหมือนกันนะเอา บัดเดี๋ยวนี้พระเอกลงไปโชว์แล้วเนาะ สมมตินี่อยู่ฝ่ายแดงนะครับชื่อดำทมิฬสิงห์บ้านมางนี่คู่ต่อสู้ ขณะนี้เขาจะต้องฟิตเนาะ
ครับผม
จะต้องฟิตให้มันเกิดความตื่นตัวที่อันคาล่องคาล่องบนห้องไม่อย่างนี้
มันตื่นตัว อันนี้ไม้พันกวางครับ
ไม่พันกวางเนาะ
ไม้ปั่นไม้ปั่นกวางเออ
ไม่พันกวางจะให้มันตื่นเต้น
คือมันคือมัน
คึกคัก
สะเทือนสะเทือน
อ๋อหมายความว่า ปื้นก้อนสะเทือน
ครับผม
เป็นการ บอกว่าการต่อสู้จะเริ่มก็ว่า
ครับผม เป็นการกระตุ้นกระตุ้นกวางครับ
อ๋อถ้าเป็นนักมวยก็คือวอร์ม
ครับวอร์มครับ
อ๋อคือถือว่าลำมวยเนาะ
ครับครับ
โอเคเป็นการลำมวย เอามือไปลายพุ่นได้ก่อน ไม่ใช่เออเออฉะนั้นเออเอามือฟังเออนั่นนี่อันนี้คันนี้นักมวยขึ้นสู่เวทีแล้วเนาะปีเลี้ยงกำลังใส่น้ำ
ครับผมกำลังกำลังมันตื่นตัวอยู่
อ๋อ อ่ะ อ๋อนี่ขณะนี้ก็กำลังให้มันตื่นตัว พร้อมที่จะต่อสู้เนาะ
อันนี้พร้อมนะครับ
อันบัดเดียวพร้อมแล้วแหละ
ครับตัวนี้ตัวนี้
ลำมวยเรียบร้อยละฝ่ายแดง
ตัวนี้ทาง ทางนี้พร้อมแล้วครับ
ดำทมิฬลูกบ้านมางพร้อมแล้วนี่มาแอนอานแอนเสียงปีเสียงกองดังลั่นตึงกูก็หนึ่งสู้มึงก็หนึ่งสู้ถึงใจไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญไอ้ตัวใหญ่นะล้มดังฟังชัดดี เออ เอาละตะกี้ฝ่ายแดงอยู่มุมล้อแล้วเนาะทับไม้ทับมือเรียบร้อยนานอยู่ตรงนั้นก่อน กำนี้ฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายน้ำเงินนี่กำลังจะฟิตนะกำลังจะฟิตก็เหมือนเดิมเนาะใจไม่ลิง นะกระตุ้นให้มัน สัญชาตญาณการหึงหวงเนาะ
ครับผม
การหึงหวงการ ที่อยู่ตังไหนนะมันเป็นตัวเมียเนาะอยู่ในรูนะครับอยู่ในรู
ครับผม
อาถ้าถ้าถอดออกมาคือพอก่อนจะไหวก็
ได้ครับได้
เออเออน่าถอดมาพอว่าตังไหนมันมีไอ้หยังถึงแย่งชิงกันนะครับ
ครับ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวจะได้ดูตัวเมียเนาะ
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพอตังไหนเหี่ยก่อนอ๋อว่ามันจะได้ลูกกันแต่ลูกกันว่าเออ อ่านะครับพอเนอร์เอา เออเอามาตอนนี้เลยสื่อท่านนี้เออทำน้อยทำน้อยหนึ่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนี้ตัวแม่เนาะ ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวเมียนะครับนี่นะ เออนี่ครับตัวเมีย มันลูกกันเนาะเอาล่ะกำนี่เอาไปขังไว้หั่นก่อน เอาไปขังไว้คือมันห้ามมันกระดุกกระดิกไปไหน นะ เออนะครับเอาขังไว้ในหูหั่น
เออ
นาน เอาล่ะกำนี้ก็ไปซุกหั่น นะครับ บ่ต้องคิดอย่างนักนะครับพอเอาม่วนเนาะพอเอาม่วนนะครับขณะนี้ตัวเมียไปอยู่ สนามกลางแล้วนะครับศึกชิงนาง ศึกไหนเล่าจะเทียมนั่นล่ะเอาล่ะ
เอาละครับจะปล่อยแล้วเด้อ
ปล่อย เล็กมือบังเนอะเล็กเอาตัวนั้นเอาล่ะ
เอ้า
ติ้งนงนงติ้งหนงติ้งหนงนะ <laughs> เอาละครับนักสู้แห่งขุนเขาขามกันครับเป็นห้องขามปัดท่านโดนี่ม่วนเนาะ
เออ เหงาจนหลุด
อืมตาโทษตัวตัวสิงห์ทมิฬลูกบ้านมางนี่ข้าไปปุ่นแม่เกิงคอปุ่นเนาะ เขามันยาว
เหงา
เอา
โอ้จ่ายจ่ายจ่ายเมียขานี่มีแล้วฮั่น
เอา เอาเอา เอา เอา นะครับสองจืดสามจืด เอาละสิงห์ทมิฬลูกบ้านมางพบกับเอ่อหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยลูก มันเข่ายาวเนาะมันก็ได้เปรียบนะได้เปรียบเนี่ยพอที่เขานั่นนะห้าวหมายความว่าตัวทั้งขวานี่สู้มาได้เลยเนาะ
ได้เปรียบครับ ครับเสียเปรียบเสียเปรียบ
สู้มาได้เสียเปรียบเยอะนะครับตามธรรมชาตินี่การสู้กันมาได้นะ แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณ <laughs> นักสู้แห่งขุนเขา นะ
เอาละมาแน่ครับมาแน่ครับมาแน่เริ่มมาแน่แล้วครับมวยร้องครับมวยร้องกัน
เออบันแน่ละอันหยังก็เกิดขึ้นอันหยังเออ เออมวยร้องเอาละเอาใหญ่ใหญ่ใจน้อยก็มีนะบ่ใจใหญ่ใจเออน้อยใจใหญ่นะครับเดี๋ยวในใจใหญ่เนอะเอ้า
ตึงยาวตึงไงตึงยาวตึงไง
อันหยังเกิดขึ้นนั่น ฮะ เออ เอ้า ไอ้ใหญ่กัดไอ้น้อย
ยังบาการเตียครับยังบาการเตีย
ยังประการเตียอ่ายกทีหนึ่งหมุนหมุนหมุนมาหมุนมาจะได้เออนะครับ อ้าวมานะยกที่สองเริ่มแล้วเก่งนะเออนั่นเอาล่ะ
เอาละครับถามอีกสองแล้ว
บ้านน้อยใจใหญ่เนอะ นะบ้านใหญ่ใจน้อยหรือเปล่า เออเอา บ้านใหญ่ใจน้อยก็ถ้าใจน้อยก้านเลยนะเนาะแต่ทำทำธรรมดานี่ไอ้ใหญ่มันไปกินได้เกินเหรอ
ไอ้น้อยไอ้น้อยมันฉลาดให้
เอา ไอ้ไอ้ไอ้น้อยเนาะ ถ้ามันชนะรอบนี้ไอ้น้อยชนจนได้เลยนะนี่เนาะ
ครับ
เอ้า
นั่นนั่นนั่น
อ๋อมันวายใส่กัน
เอาเอาละโดนละ
เอาละกำนี้กำนี้ใหญ่ไปน้อยก็น้อยไปใหญ่แต่ไอ้น้อยฉลาดเนอะเนาะ
ฉลาดอยู่แต่มันบ่ไขตัน
แต่มันมันใหญ่กว่ากันล่ำเนาะ
ไงก็กันเหงากว่าเยอะ
เมื่อมันใหญ่กว่ากันล่ำไป เออ เอา เอาน้อมนำสายตากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แกรายการมนุษย์กักยังอันนั้นถ้าจะก้านนะกะ
หัวแน่ครับสู้ต่อ
บันแน่นะบันแน่หมาหา
ถ้าโลนอีนี่มีสิทธิ์กัน
หมาหาอีลุ่มทำกำกร
เออมา
มาหานวลนาง
มา
หมุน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  มาละยกที่สาม เอาล่ะ กับนี่ เออมึง <laughs> เออเออไอ้น้อยใจใหญ่กับไอ้ใหญ่ใจน้อยนะครับ บ้านผมห้องกวางนะครับกวางแมลงกวางโอ้ดงกาบคออันนี้ถือว่าก้านละเนาะ
เรียบร้ อยโดนครับ เหลือยังครับ
ยังนะฮะแต่ว่าไอ้ใหญ่มันจะได้เปรียบไอ้น้อยเนาะ
ใหญ่ๆได้เปรียบแล้วครับตอนนี้โอกาสที่จะกล้านักแล้วครับ
เดี๋ยวไอ้ใหญ่กาบไอ้น้อยแหละก็ว่าไอ้น้อยกาบไอ้ใหญ่
ใหญ่กลับโอ้โห
โอ
เรียบ้ร้อย สู้ไม่ไหว
ชูมันแรงปะทะบ่ได้เนาะ
ครับ ทนอยู่ก็เบาแล้ว
อ๋อนะครับ
เบาแล้ว
น้อยก้านใหญ่
อ๋อสู้บ่ได้แล้วโดนลูกนัก
สู้บ่ได้ โดนโดนลูกนักเนาะ เออโอเคเนี่ยโดนลูกนักอ่าลองพัดไอ้พระเอกฮือเตะซ้ายเตะขวาวินบินพอลอ
<laughs> วิ่งสามรอบสักหน่อยเนาะ
โอ้ นี่มัน เออเนาะอันนี้หมายความว่ามัน สามารถเป็นตัว จะได้ตัวเดิมพันพอจะเอาได้ก็อนาคตมัน
ขอจะได้อยู่ครับ
แหละ
ได้ละ
เออ
ไปละ
นี่นี่มีโอกาสเนาะ
ครับ
ได้มาจากทางใดนี่
อ๋อของ หลานบ่าวมาเฮ้อครับ
อืมอันนี้กวางเพาะหรือกวางจาก
กวางกวางเพาะครับ
ขุนเขากวางข้อเพาะแหละ อ๋อ
นี่กวางเพาะครับ
อันอันนี้ถือว่าใช้ได้เนาะความงดงามเนาะ
ครับมันเป็นมันเป็นกวางเก่งเขาของปีแล้วเขาเอาเพาะครับ
อ๋อ อ๋อสังเกตจะได้ว่ากวางดี
มันเป็นป่อพันธุ์
อ๋อช่วยช่วยอธิบายครับตัวตัวนี้
ป่อพันธุ์กวางมันเป็นป่อพันธุ์กวางที่โจนชนะของปีที่แล้วนะครับ
อ๋อหมายหมุนหมุนเออโอเคเออ
มันเก่งครับตอนนั้นมันเก่งครับมันเก่ง ป่อพันธุ์มันเก่งก็เลยเอามาผสมกับตัวเมียแล้วก็เพาะไว้
เลขกำเลขกำอ๋อหมายความว่า ชาติพันธุ์มันเก่งอยู่แล้ว
อ่ะครับพ่อพันธุ์มันเก่ง
อ๋อก็ก็เลย มาเพาะปีนี้
ครับเพาะ เพาะตั้งแต่ปีแล้วมันออกปีนี้ครับอ่า
มันมันงามจะได้สังเกตกวงงามสังเกตกวงงาม
มันจะมันจะยาวครับ
สังสังเกตจากใด เขา
เขาความจริงเขามันจะต้องหัวสูงกว่านี้ตัวนี้ต้องยกสูงเพ่
อ๋อ
แก้มนี่ต้องใหญ่
อ๋อ
ครับแก้มจะต้องสองแก้มข้างนี่จะต้องใหญ่ๆความยาวมันต้องยาวกว่านี้ครับ
อ๋อแต่ อ๋อความยาวคือปลายเขาถึงก้นแหละ
นะครับปลายของก้นจะต้องยาวกว่านี้
ปลายเขาจะต้องงามยาวกว่านี้แหละคืออีกอะ
ครับครับมันสมส่วนยาวมาเพ่
อ๋อจะต้องยาวกว่าเขาล่าง
เต้ากันก็ได้หรืออาจจะยาวสักหน่อย
เท่ากันก็ได้แต่อันนี้จะสั้นกว่าเขาล่างไปน้อยเนาะ
เออ อันนี้ก็ปอๆกันนะครับเออใช้ได้อยู่
ใช้ได้แหละ อันนี้เป็นห้องกวางอย่างนี้
นี่กวางส่งครับ
กวางส่งเนาะ
ครับ
เออถ้าเป็นประจายก็คนรอละ
คนรอครับ
เออเนาะ
นักรบ
เออนักรบแห่งขุนเขา อันนี้นี่ถ้าเป็น คิดว่าตัวนี้อนาคตจะได้เนาะ
จะได้อยู่ครับ
สามารถขึ้นสู่สนาม สนามใหญ่ได้เนาะ
ครับแต่ตัวมันค่อนข้างเล็กตัวน้อยครับ
ตัวน้อยแต่ได้หัว
ครับความยาวมันก็คือบัตรไดนะครับความกว้างกับบัตรไดนะ
อืม จริงๆมาตรฐานเปิดเอาสักตัวไหนกี่เซนนี่
มันต้องสองหก สองหก
สองหกเซน
ครับ สองหกมิล
สองหกมิลจากหัวถึงท้าย
เอ้สองหกครับ
สองหกมิล
สองหก
อันนี้นี่ตีน
กว้างก็กว้างประมาณสองจุด กว้างสองจุดห้าสองจุดหกสองจุดเจ็ดนะยาวประมาณนี้ครับ
กวางตัวนี้ทำสามารถทำพ่อพ่อพันธุ์ได้เนาะ
ครับต้องไปดูผมกำครับต้องดูต้องจนต้องไปจนหลายๆหัวจะได้หู
อ๋อ อัน หนุ่มจ้างพ่อก็ คิดว่าจะทำ
ยังพ่อบ่เป็นนะครับ <laughs> มันใจอุปกรณ์เยอะครับ
แหละ อ๋อขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบรรณกักเนอครับเนอ ครับวันนี้ก็สาธิตเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานมือสมัครเล่นไขเล่นกวางใจเวระวังให้เป็นประโยชน์สมัยแต่ก่อนนี่บรรณกักไปโรงเรียนนี่ครูจะพอมือเนอะมีทัดตีนกวางเนอะมือครูไม่ ไม่บรรทัดตีมือที่เป็นห้อยตีนกวางนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ โอเค วายน้ำงามๆโอเคขอบคุณครับขอบคุณ